สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เราลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามปูได้นะคะ ก็จะมาเกร็งหน้าท้องกันค่ะ เริ่มจากเรานอนหงายและชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมา เข่านะคะแยกห่างออกจากกันประมาณสะโพก จากนั้นวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นไปนะคะ เราจะเกร็งหน้าท้องนะคะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกลำตัวขึ้นมาค่ะ เกร็งหน้าท้อง แค่นี้พอนะคะ ทำเซตละ30 ทีค่ะ 2 3 4 เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นับในใจนะคะ ไม่ไหวแล้ว 28 29 30 โอ้ย เกร็งหน้าท้องสุดๆเลย เหนื่อยมาก